จากคลิปคนร้ายคว้าก้อนหินทุบคุณยายสูงอายุที่นอนอยู่บนฟุตบาทอย่างโหดร้าย และมีการเผยแพร่ภาพกล้องวงจรปิดบันทึกได้ในโซเชียลมีเดียทำให้ทีมข่าวลงพื้นที่เพื่อสืบหาความจริง จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่คุณยายมุ้ยนี้นอนอยู่ และได้มีชายคนหนึ่งถือก้อนหินเข้ามาทำร้ายร่างกาย โดยการใช้หินก้อนนั้นทุบไปยังบริเวณศีรษะคุณยายถึงสามครั้งก่อนที่จะเดินหลบหนีไปครับ ด้านหลานชายคุณยายมุ้ยนี้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่า สาเหตุที่คุณยายไปนอนนอกบ้านเพราะอากาศร้อน เลยนำกระดาษลังไปปูนอนเยื้องกับบ้านพัก และทำมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ไม่เคยมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น
เนื่องจากก็แกอายุมากแล้วแล้วก็เลอะเลือน แกมีลักษณะค่อนข้างจะขี้ร้อน แกจะออกจากบ้านตอนประมาณสักตอนช่วงห้าทุ่มแล้วก็กลับมามาอีกทีตอนประมาณตอนตีสี่ บางทีเนื่องจากว่าแกขี้ร้อนแกก็คงนั่งทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ไม่เกิดมันคือไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเกือบประมาณยี่สิบปีแล้ว คนแถวนี้จะรู้กันไปทั่วและเป็นภาพที่ชาจินแล้ว แต่ก็ทุกบ้านก็ ไม่ได้ไล่แกนะเพราะถือว่าแกอายุมากแล้ว
ทีมข่าวเข้าพบตำรวจนครบาลตลาดพลูเพื่อสอบถามข้อเท็จจริง หลังคลิปที่เผยแพร่ออกไประบุว่าตำรวจท้องที่ไม่รับแจ้งความเรื่องนี้เป็นคดี
เดี๋ยวขอให้ดำเนินการเกี่ยวเรื่องคุณยายนิดนึงเพราะว่าผมเน้นเรื่องเรื่องคุณยายต้องการได้ตัวคนร้าย นะครับ
ตอนนี้คุณยายเป็นยังไงบ้างครับ
คือเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยคงจะไม่ต้องการดูเรื่องเอ็กซเรย์สมองอีกครั้งหนึ่งแต่สอบถามแล้วเนี่ยจากพนักงานสอบสวนที่ไปเจอตอนนี้เริ่มพูดได้ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยจะเข้าไปคุยกับคุณยายถ้าสามารถให้ให้ปากคำได้เราคงต้องสอบว่าเคยเห็นไหมอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่านั่นเป็นยังไงอย่าเพิ่งไปมีความเห็นจนกว่าจะตรวจสอบข้อเท็จจริงในลักษณะที่ลงไปวันนี้ ลงมาแล้วปรากฏว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมองทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วจะมองแล้วเจ้าที่ตำรวจไม่ทำอะไรเลยกับผู้เสียหายไม่ช่วยเหลือไม่ให้ความช่วยเหลือ
ทั้งนี้ตำรวจได้ระบุด้วยว่าหากพบว่ามีการเผยแพร่ข้อความทำให้เสื่อมเสีย ก็จะแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับผู้เผยแพร่ต่อไป นอกเหนือจากการสืบสวนจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุแล้ว เรื่องนี้ยังมีข้อคิดให้กับสังคมออนไลน์ ว่าก่อนจะแชร์คลิปหรือต่อว่าให้ร้ายใคร ควรได้รับข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านเสียก่อน เกรียงไกรสิริปัญญาถ่ายภาพ กันพลบุงหวายทีมข่าวอาชญากรรม รายงาน